สวัสดีครับ ช่อง TaRo ครับ วันนี้จะพาไปแกะ card game digimon ชุดเก่านะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นชุดที่ออกไปนานแล้วนะครับ นั่นก็คือชุดนี้ฮะ ST15 นะครับ นี่ก็จะเป็นเนี่ยมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ อย่างตัวนี้ก็จะกล่องภาษาอังกฤษจะเขียนว่า Starter Deck นะครับ Dragon of Courage นะครับ ก็คือมังกรแห่งความกล้าหาญนั่นเองฮะ ตัวกล่องตัวนี้เคยแกะ Unbox ไปแล้วนะครับ ความสวยงามของในชุดก็จะมีในส่วนของ Playmat แบบนี้นะครับ นี่รูปวอร์เกมอนนะครับ แล้วก็ตัวการ์ดสวยๆ นี่ไม่ว่าจะเป็นนี่โคโรมอนนะครับ เปิดให้ดูอากุมอนนะครับ อาจจะเป็น rare แบบนี้ เกรมอนสวยงามมาก แล้วก็พัฒนามาเป็นเมทัลเกรมอนครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยวอลเกรมอนหล่อๆตัวนี้นะครับ เป็นวอลเกรมอนเอสด้วยนะฮะ นี่สวยงามเลยนี่ แล้วก็การ์ดอื่นๆในชุดนะครับ มีไทจินะครับ แบบนี้ฮะ ก็คือถามว่าประเด็นมันคือมันอ่านไม่ออกนะฮะ นั่นคือปัญหาหลักของผมก็คือชอบสะสมแหละ เราไม่ได้เล่นหรอก แต่เราไม่ค่อยอินตรงที่ว่าเวลาเจอการ์ดที่เราเห็นว่ามันสวยอะแต่มันไม่สามารถอ่านข้อความอะไรบนการ์ดออกได้ เนื่องจากเราไม่ได้เรียนภาษาญี่ปุ่นมาเลยนะฮะ นั่นคือมันไม่เหมือนชื่อการ์ดที่อ่านออก แต่คืออย่างอื่นเนี่ยผมอ่านไม่รู้เรื่องเลยนะครับ เพราะไม่ได้ไปศึกษามา ดังนั้นเนี่ยก็เลยพอมันมีโอกาสนะครับ ที่มีการวางจำหน่ายในฝั่งของ USA จริงๆมันก็วางขายไปนานแล้วแหละ แต่พอคือเพิ่งไปเห็นว่าราคามันโอเคนะครับ ที่จะสั่งเข้ามาไทยโดยตรงเองเนี่ย ก็เลยแบบว่า เอ้ย เดี๋ยววันนี้จะลองแกะชุดภาษาอังกฤษเทียบให้เพื่อนๆดูก็แล้วกันว่าเผื่อใครจะหาซื้อมาสะสมแบบผมบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้มาแกะไปด้วยกันครับ มาครับ มาแกะกันเลยนะครับ กับ Digimon Card Game ชุดนี้ครับ ST15 อ้าว ตรงนี้ นี่ฝั่งภาษาอังกฤษอยู่ฝั่งนี้ ST15 English Version นะครับ กับ Digimon Card Game นะฮะ Starter Deck นะครับ Dragon of Courage นะครับมังกรความกล้าหาญนะฮะ นี่ตัวกล่องนะครับ ก็จะเห็นว่าดีไซน์กล่องเนี่ย หน้าตารูปลักษณ์บนกล่องก็คือจะเหมือนของญี่ปุ่นนั่นแหละ เพียงแต่ว่าตัวนี้จะเป็นการ์ดเวอร์ชันภาษาอังกฤษนั่นเองครับ ตัวกล่องด้านหน้านะฮะ ด้านข้างนี่ Starter Deck ครับ Dragon of Courage นะครับ ตัว detail ของในชุดนะครับ ก็จะมีเขียนว่า Digimon Card นะฮะ มี Digi-Egg Card นะครับ ก็คือ Digitama นี่แหละ Tamer Card แล้วก็ Option Card ครับ เนี่ยพอมันเป็นภาษาอังกฤษแล้วเราก็ฟินว่าแบบมันสามารถอ่านได้นะครับ ตัวกล่องด้านหลังก็จะบอกให้ว่ามีReady to Play นะครับ เป็น deck นะครับ 54 ใบนะครับ Index Card นะฮะ Memory Gate Card 2 ใบ แล้วก็ Play Sheet นะครับ มาแกะชมไปด้วยกันเลย ก็คงเนื่องจากว่าไม่ได้เล่นนะฮะ คงไม่ได้ไปตามเก็บทุก deck ให้กลับมาเป็นภาษาอังกฤษ เพราะปกติก็คือเปิดทุก deck ที่เป็นญี่ปุ่นอยู่แล้ว แต่ภาษาอังกฤษเนี่ยเนื่องจากหาสั่งวุ่นวายกว่า เพราะต้อง import มาจากต่างประเทศนะครับ ก็เลยอาจจะแบบว่าเลือกเฉพาะ deck ที่ชอบจริงๆ โดยเฉพาะ deck ที่เกี่ยวกับพวกซีรีส์ของวอร์เกมอนอะไรแบบนั้นนะครับ นี่แกะมาแพ็กเกจเป็นของญี่ปุ่นเลยนะฮะ 2 ชิ้นแบบนี้แล้วก็จะมีในของตัว Playmat อันนี้เปิดให้ดูลาย Playmat อีกทีหนึ่งนี่นะครับก็จะเป็นลายวอลเกมอนแบบนี้หล่อมากนี่ นะฮะนี่หน้าตาแบบนี้ Digi-Egg นะครับ เปิดเต็มๆไปเลยแล้วกันนะอ่ะนี่วอลเกมอนนี่ หล่อสุดนะครับแต่ด้านหลังก็จะมีอีกลวดลายหนึ่งแบบนี้เอาล่ะก็ถือว่าเป็นข้อมูล มาดูตัว deck กันดีกว่า อย่างที่บอกคือจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ต่างอะไรกันมันแค่เป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละนะครับเราก็เลยฟินกับการที่มันเป็นการ์ดอังกฤษนะครับจะเห็นว่าอย่างเนี้ยโคโรมอนนะครับแล้วก็จะมีอธิบายเอฟเฟกต์นะครับ all turns one per turn อะไรเงี้ยคือมันสามารถอ่านรู้เรื่องนะครับจริงๆเราอยากให้ Official ของประเทศไทยเป็นอังกฤษมากเลยนะก็เนี่ยตัวนี้ก็จะ ไม่ต่างกันในเรื่องของเอฟเฟกต์หรืออะไรแต่ก็คืออ่านออกนะครับฟินกว่าเยอะอ่ะมาดูกันว่าการ์ดแต่ละใบอังกฤษหน้าตาเป็นไงนะครับโคโรมอนฮะ นี่โคโรมอน โคโรมอน4ใบนะครับอากุมอนนี่ให้ดูหน้าตาอากุมอนชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยเอฟเฟกต์ทุกอย่างมันก็จะอ่านออกหมดเลยนะฮะ Digivolve โคโรมอน cost 0นะครับ Start of the main phase อะไรเงี้ย เรามีความสุขนะฮะอากุมอนนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับคือเนี่ยมันมีความสุขกับการอ่านรู้เรื่องนั่นเองนะครับอากุมอน ตัวนี้ครับ เคลียร์อากุมอนนะฮะนี่เคลียร์อากุมอนนะครับหน้าตาเหมือนทอยอากุมอนเลยแต่เป็นเคลียร์นะครับ เคลียร์อากุมอน4ใบ โซลามอนครับนี่โซลามอนหน้าตาแบบนี้โซลามอน ครับโซลามอน4ใบครับตามด้วยทอยอากุมอนนะฮะมีความแตกเป็นสิ่งเสี่ยงนะครับในรูปทอยอากุมอน ทอยอากุมอน4ใบครับ อันนี้นะฮะเมคาโนริมอนครับนี่ ให้ดูการ์ดด้วยนะครับเผื่อใครจะสนใจซื้ออังกฤษสะสมเพิ่มนะฮะซื้อญี่ปุ่นไว้เล่นแข่งในไทยอะไรเงี้ย ตัวนี้แทงมอนครับ ให้ดูหน้าแทงมอนก่อนยิงปืนใหญ่อยู่เลยนะฮะ แทงมอน แทงมอนอีก4ใบ มาละเกรมอนครับนี่มีความวิบวับนี้นะครับ โอ้โหเลเซอร์มากนะฮะ หน้าตาเกรมอนครับนี่ digimon นะครับตัวนี้ HDP 5000 นะครับก็ตรงนี้จะเขียนว่า Play 6 นะครับ Digivolve Level 32 นะฮะ digimon เกรมอนหน้าชัดๆเนี่ยเอฟเฟกต์ทุกอย่างมันเป็นภาษาอังกฤษดูก็แบบว่าอ่านได้รู้เรื่องได้คือไม่งั้นเนี่ยทุกอย่างมันต้องเป็นการท่องเพราะอ่านไม่ออกนะครับเกรมอน2ใบนี่เกรมอน2ใบแบบนี้นะครับ ถัดมาเป็นไนมอนครับนี่ไนมอนชัดๆ1 2 3แล้วก็4ครับแอนโดรมอนฮะนี่น้องอยู่พี่แอนโดรมอนอยู่กับน้องปัตตามอนนะครับ แอนโดรมอน1ใบ2ใบ3ใบแล้วก็4ใบครับ มาที่เมทัลเกรมอนโอ้โห สวยจัง หล่อจังเลยนะฮะ นี่ Metal Greymon หน้าตาอย่างหล่อเลยดุมาก นี่มันการ์ดเดียวกับญี่ปุ่นเลยเนี่ยนะฮะ Metal Greymon นะครับเนี่ยผมจำไม่ได้เองแหละ ของญี่ปุ่นมันก็รูปนี้ใช่ไหมนะโอเคนะฮะสบายใจว่ารูปเดียวกันงง เอ๊ะทำไมมันดูสวย หรือว่าดูสวยผิดปกติเพราะเป็นอังกฤษนะ พอมันอ่านออกนะครับ Metal Greymon 2ใบแล้วก็ตามด้วย War Greymon Ace ครับ นี่ War Greymon Ace ครับนะฮะ โอ้โห สวยจังเลยนะ พอมันเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันดูดีดูดีนะครับ แบบว่าเออลืมอะไรก็อ่านได้ Blocker Alter นะ Hand Counter Blast Digivolve นะครับ ทุกอย่างทุกเอฟเฟกต์มันสามารถอ่านออกได้โดยไม่ต้องมานั่งคอยท่องนะครับ เราก็เลยมีความสุขกับการสะสมการ์ดอังกฤษนะครับหล่อมาก War Greymon นะฮะ DP 11,000 ครับแบบนี้นะฮะ นี่ครับการ์ดนะฮะ War Greymon Ace นะครับ นี่1ใบ2ใบก็คือได้ War Greymon Ace มา 2 ใบแบบนี้นั่นเองนะครับ สวยงามมาก แค่นี้ได้สะสมไม่ต้องเล่นอ่ะ สวยงามแล้วนะ happy แล้ว High Andromon ก็คือร่าง Mega ของ Andromon นั่นเอง ยังไม่เคยเห็นปรากฏในแอนิเมชันนะครับ อยากเห็นมากเลย นี่ High Andromon High Andromon 4 ใบ ไทจะคามิยะนะฮะ ไทคามิยะก็คือยังไม่ไทจีนนั่นแหละในเวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับ นี่ไทยนะฮะ นี่แล้วก็มี Effect Security อยู่ นี่ โอ้โห happy เลยอ่ะไทจิอีก 4 ใบนะครับ แล้วก็ option card นะฮะ ตัวนี้ก็จะมีเป็น Breakthrough of Courage นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตอนที่แตะผนังเพื่อเดินผ่านมาตอนที่ได้ตาไอตัวอะไรนะ ตาสัญลักษณ์แห่งความกล้าปะนะครับ ตอนที่เป็น Metal Greymon นะครับ2ใบ ตัวนี้ก็จะเป็น Trident Arm นะครับ Option Card นะครับ นี่ถ้า Trident Arm แบบนี้ 4 ใบครับ แล้วก็มีตัวนับ damage 2แผ่น แบบนี้เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับลายเดียวกับของญี่ปุ่น แล้วก็ Index Card 4 ใบ เอาล่ะฮะ วันนี้ก็เลยถือว่าพามาให้ชมการ์ดภาษาอังกฤษกันสำหรับใครจะเป็นแบบว่าสายลองสะสมกันบ้างก็คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เล่นสะสมล้วนอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะการ์ดมันสวยมากจริงๆครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ามาแกะกล่องของตัวMetal Garurumon กันอีกกล่องหนึ่งนะฮะเพราะซื้อมาให้เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษเหมือนกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ วันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลการอังกฤษกันแล้วกันเนาะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ